สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปี 2520 ศูนย์สงครามพิเศษสร้างเป็นเนื้อกระไหลทองสภาพสวย องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2543 เป็นเนื้อกระไหลทองตอกโค้ดบรรจุเกศา ของหลวงพ่อนะคะพี่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปไข่ วัดบางเลนรุ่น3 เสา5ปี 2509 เป็นเนื้อปากกา สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเสียนเนื้อเงิน วัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรีปี 2547 สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 255 เป็นเนื้ออัลปาก้าซองเดิมพร้อมใบคาถา สภาพสวยนะคะ2เหรียญขอที่350นะคะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องไว้แบบนี้นะคะพี่เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระแก้วมรกตเนื้อเงิน รุ่นฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้วกรุงเทพ ปี 2525 สภาพสวยนะคะพี่พร้อมกล่องเดิม องค์นี้ขอที่ 1,200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐมปี 2536 เป็นเนื้อทองแดงตอกโค้ด สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสามัคคีมีสุขกูผู้ชนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีปี 2521 เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 550 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหลวงพ่อกลัววัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2564 หมายเลข 1454 หลังสิงห์นะคะ เลี่ยมพลาสติกเดิมๆจากวัด องค์นี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองใบ วัดอบทม จังหวัดอ่างทองรุ่นหนึ่ง เป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ด สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่น กองทัพบกปี 2539 สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงก้นดินไทย ไม่ทราบกุ สภาพดีนะคะ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระอู่ทองออกศึกปี 2510 วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเนื้อดินปลูกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จรุ่น ประวัติศาสตร์วัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง ปี 2531 เป็นเนื้อผง พิมพ์5ชั้น หลังปั๊มตา สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระมเหสวนเนื้อชินวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2555 ตอกโค้ดสองข้าง สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์ ก้นเลข1หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท สภาพสวยนะคะ อันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นสิงห์หล่อโบราณหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเนื้อสัตโลหะ สภาพสวยนะคะ สิงห์ตัวนี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด วัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นปืนแตกปี2528เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำ สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อเมฆพัดหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญร5เนื้อเงินลงยาพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสร้างปี2536ตอกโคดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่900นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งปริสุทธโธหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำต่อโค้ดหมายเลข1374ใต้ฐานกล่องเดิมนะคะ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตะกรุดเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม สภาพสวยนะคะ ตะกรุดเสือเส้นนี้ขอที่200นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ